สวัสดีจ้า ทักทายพี่น้องยามสายๆแล้วเนาะจ้ะเนาะ พามาเก็บผักคะพี่น้อง ยอดสวยๆเลยเนาะ ฝนตกและยอดหลายเนาะจ้ะเนาะ ก็เก็บมะม่วงหนึ่งลูก เราจะไปทำน้ำพริก มะม่วงนะจ๊ะเนาะ นี่ พามาดูเขาทำกันยังไงเนาะ นี่ ทางนี้เขาก็จะ อาแพนกล้องให้ดูเลย ทางนี้เขาจะอันนั้นเด้อพี่น้อง เขาก็จะ อะไร เขาจะมีร่องน้ำเห็นไหมทุกคนร่องน้ำอะ หน้าตมเนาะเขาก็จะมีร่องน้ำไว้ให้ วิทน้ำออกเนาะจ๊ะเนาะ เขาก็จะปล่อยน้ำ น้ำก็จะไหลไปตามร่องน้ำเนาะจ๊ะเนาะ นี่น้ำก็จะไหลไปตามร่องน้ำ พอน้ำแห้งเขาถึงจังสีไดวานได้พี่น้อง พอน้ำแห้งเขาจังไดวานได้ทุกคน นี่ เห็นบ่จ๊ะนี่น้ำก็ แห้งแล้วเขาหวานไปแล้วพอดีเสียงอันนั้นมันดังก็เลยไม่อยากถ่ายเนาะก็เลยมา ถ่ายตอนที่เขาหวานเสร็จแล้วนู่นเขาไปปลายนาแล้วพี่น้อง เห็นไหมเห็น เห็นร่องน้ำบ่พี่น้อง นาตมเขาก็จะแช่ข้าวปลูกก่อนเนาะให้ออกนอก่อนจังเอามาหวานเนาะจ้ะเนาะ มันไม่เหมือนนาแห้งนาแถวภาคอีสานเฮาเนาะ แถวภาคอีสานมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ อันนั้นหวานแห้งแล้วค่อย ไถกบมันบอจ้ะพี่น้อง เก็บยอดชะอมอีก นี่ก็ตัดแกงกิ่งเขาไปพร้อมด้วยพี่น้องเนี่ย ให้เขาแตกยอดใหม่เนาะจ้ะ นู่นเขาไปหวานทางนู้นแล้ว เสียงมันดังเนาะค่ะเนาะ สะอ่อนแต่พักขานี่พี่น้อง ผัก นี่ เข้าสวนก็ได้ของกิน นู่นเขาก็จะแตกยอดใหม่อีกแล้ว แตกยอดเดี๋ยวเขาก็จะ ออกช่อออกดอกใหม่ได้พี่น้อง ส่วนของเราหน้าฝนก็รกมากเลยนะ ไป กลับบ้านกัน ไปจ้า เมื่อคืนฝนตกนะทุกคนฝนตก เช้านี้เลยไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่หรือว่ามันยังเสาอยู่เนาะ สายๆก็คงจะมีแบบร้อนบ้างแหละ นี่ นี่จ้ะก็พาชมสวนแหละจ้าทุกคนจ้า พี่น้อง จักสิพี่น้องจักสิทุกคนหรอกนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณ อันพี่น้องทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ กันเสมอมาเนาะค่ะเนาะ ก็ไม่มีอะไรตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณเด้อจ้า มื้อนี้ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆมันๆรวยๆเด้อค่ะสวัสดีค่ะ